โอเค วันนี้ก็มาขนส่งอีกแล้ว <laughs> มารับเล่มครับผม วันนี้นัดรับเล่มทะเบียนนะฮะ มารับเล่มทะเบียนก่อน เดี๋ยวได้รู้ขั้นตอนแบบเป๊ะๆนะครับว่าเป็นยังไง หาที่จอดหาที่จอด โอ้ ช่วงบ่ายๆนะ ปกติมาเช้าวันนี้ <laughs> ช่องจอดรถ เต็มเลยเต็มเลย นี่ใบนัดรับเล่มปกติเลย วันที่ยี่สิบสองครับผม เล่มทะเบียน ก็ไม่ต้องกดบัตรคิวนะครับ ไปช่องตะกร้าที่ห้าเลยไปรอเลย เดี๋ยวไปข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ออกมาอ่าไม่เกิน ผมก็ไปยื่น อ่าเขาก็จะมีใบนัดใช่ไหมฮะใบนัดที่มาเห็นเมื่อกี้ก็ใบนัดเข้าไปถึงก็ใส่ในตะกร้าเพราะไม่ต้องเอาบัตรคิว เราก็ใส่ในตะกร้าปั๊บไม่เกินสามนาทีนะฮะเจ้าหน้าที่เอาใบนัดดูแล้วก็ <laughs> สามนาทีไม่ถึงไม่ถึงจริงๆ แล้วก็เขาให้เล่มมานะครับให้เล่มเขียวมา เราจะได้เล่มเขียวกลับมาเล่มเขียวของเรานะครับเขียวให้มาเสร็จปั๊บเขาจะมีวันนัดนะครับเขาบันทึกลงท้ายเล่มนะครับว่า เราได้ทำมาทำการเราจะได้ใบเสร็จ นะได้เล่มเขียวกลับแล้วก็ได้ใบเสร็จใบเสร็จรับเงินในการ คำขอนะครับ คือตัวของ ป้ายทะเบียนเนี่ย นะแทนของเดิมที่สูญหายเนี่ยหนึ่งร้อยบาท คำขอห้าบาท ครั้งที่แล้วผมจ่ายไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาท อ่าสิบบาทนั่นคือค่าอากรสแตมป์ในการ แปะ ของใบมอบฉันทะ นะครับ เวลาถ้าใครมอบฉันทะต้องมีค่าอากรสแตมป์ก็ย้ำว่าค่าอากรสแตมป์ก็ ที่นี่เขาเก็บไปแล้วเขาแปะเอง เราก็จะได้ใบเสร็จได้เล่มกลับคืนมาในใบเสร็จเนี่ยเขาจะระบุวันของนะผมไม่ดู <laughs> เห็นแบบแบบไม่ดู <coughs> เอกสารดูไม่ได้ อ่า ระบุของวันนัด ที่เราจะมารับ อ่ามารับป้ายทะเบียน ผมผมเดินเรื่องเมื่อประมาณวันที่สิบแปดนะครับรับอีกทีหนึ่ง อีกสองเดือนนะฮะ สิบแปดตุลา รับอีกทีคือสิบเจ็ดธันวาอีกสองเดือนถึงจะได้ป้ายนั่นทำไมเราถึงได้ป้ายป้ายแดงมีการไปทำอะไรต่างๆนะเขาก็นัดมารับอีก สองเดือนสิบเจ็ดธันวา อีกสองเดือนผมจะได้ป้าย ระหว่างที่ไม่มีป้ายเนี่ยก็ต้องเอาใบเสร็จเนี่ยเก็บไว้ เขาบันทึกท้ายเล่มไว้นะในสมุดเล่มเขียวเราอะเราก็เก็บไว้ในรถแหละ อ่าตัวนี้คือออกใบแทนแผ่นป้ายทะเบียนกรณีสูญหายนะครับ เราเอาใบนี้ไว้ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่จะถามเรื่องของ ทำไมป้ายไม่มีก็เนี่ยเอาใบเสร็จตัวนี้แหละครับแทน นะ <laughs> ใบเสร็จก็ใช้แทนอยู่ได้จนกว่าเราได้ป้ายอ่ะนะจริงๆแล้วจนกว่าได้ป้ายพอได้ป้ายแล้วก็ป้ายไปติดเหมือนเดิมอยู่ใกล้สะพานหินก็เลี้ยวแล้วขวาออกไปสะพานหินกันนะครับ ไปชม กลับมาทางข้างด้านข้างอะของศาลเจ้าตรงนี้ครับ ผมชอบเข้ามาทางด้านฝั่งนี้ จะได้เดินว่าจะเดินสักรอบนะโอ้โหรถจอดเต็มมาก จอดที่ศาลเจ้านี่แหละ เจื้อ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 อากา แล้วออกไปเดินตะรอนตะรอนสักหน่อย ของโดนล่มแต่ว่าเป็นบางที่แหละบางที่ก็จอดได้บางที่ก็จอดไม่ได้จอดที่จอดได้ดีกว่า เดี๋ยวไปเดิน ตะลอนตะลอนทักเที่ยวหนึ่ง <laughs> ไม่ค่อยได้มานานนะครับสะพานหิน นานๆมาครั้งนะเดี๋ยวไปเดินตะลอนทักเที่ยวนึงเนี่ยซื้อน้ำบวยแล้ว ผิวน้ำเมื่อกี้ผ่านมามีร้านขายของคือมีส้มตำมียำมีของกินทั่วไปนะฮะเพราะตรงนี้มีร้านนึง อ๋อมีรถสามล้ออยู่หน่อยตรงนี้สองสามร้าน อ่ามีด้วยมีด้วย แต่ผมเห็นขายอยู่เป็นจุดๆนะผมไม่แน่ใจว่าเออเขาไม่ให้ขายเป็นจุดๆหรือเปล่า ตรงโน้นตรงโน้นตั้งบนฟุตบาทนะอยู่ข้างบนฟุตบาท ไม่ได้อยู่บนถนนอยู่บนฟุตบาทเลยหมายความว่าตรงนั้นน่าจะอนุญาต ถัดจากที่จอดรถมาน่าจะอนุญาตให้ ขายของได้ผมว่านะเทศกิจอนุญาตแล้วก็อาจจะมีการเก็บค่า พื้นที่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้จอดอยู่หลายคันมีผลไม้โน่นนี่นั่นแต่ เขาขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทนะถ้าบนถนนเนี่ย เขาจะโดนไล่นี่ผมตรงเนี้ยผมนี่อาจจะมาจอดขายแบบชั่วคราว เดี๋ยวพอเทศกิจมาก็อาจจะไล่ไปอะไรประมาณนั้น <laughs> พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยโอเคครับผมเดี๋ยวลงไปเดิน ก็ชมวิวเที่ยวเที่ยวกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ หลายคลิปเรานี่บ่ายสาม ผมกะว่าสักสี่โมงกว่าผมจะไปผาดำ กะว่าติดเย็นนะนะครับมุ่งผาดำไกลหน่อยแต่ก็กะว่าติดเย็น มูรถจะติดไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะได้ขนาดน้อยโอเค เดินตรงนี้สักหน่อยก่อนครับ แดดยังร้อน กะว่าไปผาดำต้องติดช่วง สัก ติดเย็นไหมนั้นก็กะว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์ตก กะทุกอย่างครับผมกะว่าจะได้เห็นกะจะได้เห็นแต่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นป่ะแดดร้อนนะแดดร้อน โอ้ย อืม ล็อกรถให้แน่ใจก่อน อืม นี่ฮะ สวน จะเป็นสวนสาธารณะใช่นะสะพานหินก็มีคนทั่วไปเขาก็ ไส้กรอกทอด ร้อนนะท่านนะ ว้าวนนนนนนน ว้าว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  ผมว่าเสียงอะไรดังแว่แว่เสียงของไอ้เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ที่เขาติดกับว่าว แล้วมันดังอะ โอ้ เห็นหรือเปล่าสอง สองสอง ว่าวสองตัว สีขาวขาว กล้องผมก็โอ้ ดังกันใหญ่เลย เดินพอเข้าใต้ต้นไม้ร่มดีฮะ เมื่อกี้อยู่ในรถก็เย็นพอออกมา ร้อนครับผม โอ้ ไปที่รถก่อน ไปเอาหมวก กะว่าจะเดินไปตรงโน้น ฝั่งโน้นสักรอบนะครับแล้วก็ วนกลับ เอาหมวกก่อนครับร้อน หมวกยังลืมเดี๋ยวไปเอาหมวกก่อนหมวกผ้าหมวกผ้า โดนแดดโอ้ยได้สวมหมวกหน่อยนึงลองชั่วนะมันร้อน ลืมหมวกกลับไปเอาหมวกอีก ฝั่งนี้ไม่มีที่จอดรถนะครับมันจะมีที่จอดรถที่ใกล้ที่สุดถ้าเข้ามาถึง โซนของสะพานหินนะ ก็ใกล้ตรงศาลเจ้า ศาลเจ้านี่ชื่ออะไรครับผม <laughs> ตรงนี้ที่ใกล้ที่สุดนะที่จะสามารถจอดรถได้ ในวันที่ไม่มีงาน โอ้กันเจินผมจนพอดีเป๊ะเลย เอาหมวกก่อน ใส่หมวกสีอะไร นี่มีหมวกสีส้มด้วย เอาหมวกสีส้มแล้วกัน มันบานดี <laughs> เหมือนกับ นักท่องเที่ยวของแท้เลยใส่หมวกสีส้ม อ่า ข้างหน้าเปิดข้างหลัง ศาลเจ้าอะไรเอ่ยตรงนี้ น่าดีอะหมวกนี้ปิดคอข้างหน้าเปิดหน่อย เปิดข้างหน้าข้าง เขาเล่นว่าวตรงนี้จริงๆเขาผูกไว้เขาผูกไว้ อ๋อไม่ถือไว้ไม่ได้ผูก ผมไม่รู้จักชื่อนะอย่าว่ากันนะผมไม่ค่อยติด พวกของอาร์มกับพวกของบริเวณ วัดเนี่ย ถ้าไม่มีชื่อบอกผมเนี่ย <laughs> อ่าเจอแล้วครับ กิว กิวเทียนเก่งนะอ่าสะพานหิน มูลนิธิเกียวเทียนเก่งหมายความว่าชื่อศาลเจ้าน่าจะเป็นชื่อศาลเจ้ากิวเทียนเก่ง นะครับก็เพิ่งเขาเพิ่งจะ พ้นเทศกาลกินเจไป นี่สองลำสองเอาหลุดเลย นี่ไงว่าวของพี่เขาโน่นนู่นนู่น เสียงดังสนั่นหวั่นหวั่นไหวเลย มันต้องโฉบนะมันถึงจะมีเสียง สอง สองตัวแล้วเนี่ยมีอีกตัวนึงกำลังจะขึ้น นะเนี่ย ปรุงนะฮะ ทัศนียภาพตรงสะพานตรงนี้ก็เจ๋งขึ้นเยอะเลย <laughs> ถือว่าโอเคนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เริ่มจากโซนของ นะครับ ศาลเจ้ามา เนี่ยมันจะยาว ตอนเย็นๆเดี๋ยวก็จะมีคนวิ่งนู้นยาวอ้อมเก้าอี้ให้ นั่ง <laughs> เพราะถ้าช่วงบ่ายเนี่ยฝั่งนี้ เริ่มจะล่มมากขึ้นนะครับมีเก้าอี้นั่งมากขึ้น แล้วก็ อ่า จะไปเดินดูครับผมไปเดินดูกัน วีเลิฟภูเก็ตครับผม ล่าสุดที่ผมมาเนี่ยคือสะพานนี้ยังไม่มี ไอ้นั้นสัญลักษณ์อะไรเอ่ย ผมมาเป็นธงอยู่แต่ตอนนั้นเป็นธงเป็นธงอ่านานาชาตินะ รอบนี้เป็น ธงชาติเป็นธงชาติไทยกับธง ประจำของ ราชวงศ์หรือเปล่า ท่าน มีสีชมพูสีเหลือง ไม่รู้ประจำของพระองค์ไหน นะผมดูไม่ออก อ่าอ่า เป็นธงประจำราชวงศ์หรือเปล่าไม่รู้แน่ใจนะสีชมพูสีเหลือง แนวเฉพาะแนวยาวตรงนี้นะพอจอดได้อยู่ เมื่อก่อนบ่อยมากนะ ช่วงหลังๆผมออกไปเที่ยวข้างนอกไง ผมไม่ค่อยได้มา ฝั่งนี้ นี่คุยตามจริงนะคือดงป่าสนเนี่ย เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย มันเป็นดงสนเพิ่งปลูกใหม่นะ ต้นไม้พวกนี้เหมือนกันเขาปลูกใหม่ทั้งนั้น ตอนผมมาเนี่ยต้นเขายัง <laughs> ตอนปลูกอะ ต้นเขาสัก ต้นสน นิ้วผมไม่โป้งไง นะปลูกต้นเล็กๆเลยอ่ะมันยังเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยต้นสนที่เห็น แล้วก็มันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโหหลายปีนะตอนนี้คือต้นสนมันสวยมากแล้ว คือมันใหญ่ แล้วมันก็คลุมเอเรียตรงฝั่งนี้ทั้งหมดเลย มันมี ก็ยังเป็นสถานที่โล่งๆนะครับสบายๆหลอดไฟชุดใหญ่มีไหมตรงนี้อ๋อมีโคมไฟชุดใหญ่อยู่ครับ ความอ่าแสงสว่างกลางคืนก็จะมีโคมไฟชุดใหญ่อยู่นะ นะไม่ใช่ชุดนี้โน่นโน่นฝั่งโน้นโน่นครับผม ที่เห็นอยู่แล้วก็โน่นอีกเสาหนึ่งอีกเสาหนึ่ง โอ้หลายเสาครับหมายความว่ากลางคืนเนี่ยวิ่งกันสบายเลยนะเนี่ยสุดทางก็ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะเดินขึ้นป่าไปแล้วทะลุไปอีกด้านนึง สวยนะ ได้เดินนะได้เดินแล้วก็ เหนื่อยอ่ะ ก็ไปเรื่อยๆได้ภาพด้วย ได้คลิปด้วยนะ เพื่อนล้มต้นสน มันพาดมา <laughs> พาดพาดถึง เดินเหนื่อยนะเนี่ย <laughs> เหนื่อยก็นั่งสิครับ อืม เหนื่อยก็นั่งสิครับ ตรงนี้อย่าเดินขึ้นสะพานไปได้ เออ โน่นท่าน เดินมาจากฝั่งตรงนู้น แนะนำอีกแหละถ้าเดินได้เดินได้ถึงฝั่งนี้สบายครับ <laughs> มันล่ม ฝั่งนี้ล่มมากนะครับล่มแบบล่มสุดเลยทางเดินเรียบร้อย จากข้างในตรงส่วนแรก อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปให้ถึงเลย ก็เดินออกมานี้แล้วก็วงกลมนะครับเดินเป็นวงกลมได้ แล้วก็น่าน่าน่าดูชมดิ ตรงไหนร้อนก็ปกหมวก ตรงไหนไม่ร้อนก็ถอดครับผม สบายหัวนี่ เพิ่งไปตัดผมมาฮะ ชอบผมสั้น เกลียนเกลียนสบาย หลายๆคนก็เดินออกกำลังกายครับหนึ่งรอบ ถือว่าเที่ยวอย่างหนึ่งของผมก็มันเหมือนกับทุกคนนะนะ อืมตรงนี้มีทางขึ้นของ วีลแชร์ด้วยนะครับนี่ ข้างในนี้ไม่อนุญาตให้ปั่นจักรยานนะที่เห็น นอกจากของเด็กคันเล็กๆที่เขาให้อยู่ แต่จะปั่นใหญ่มอเตอร์ไซค์ไม่ให้เข้านะครับ เนี่ยทางตัน นี่ ที่หลบฝนก็จะมีหนูในซุ้มผมก็นี้พอที่จะหลบฝนได้ข้างนอกนี่ไม่มีนะฮะส่วนมาก เขาเปลี่ยนหลังคาใหม่ด้วยนะเนี่ย วันก่อนงานของเขานี่นเป็นงานเกี่ยวกับ เอา สายไฟมา มา ทำเป็นแสงสีอะนะ ทางออกครับ เดี๋ยวเดินวนกลับไปไม่ไม่ไกลมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของ ทางเข้าบริเวณ ฝั่งสะพานหินอีกฝั่งนึงพูดง่ายๆอีกฝั่งนึงเหมือนหลายๆที่นะฮะ โอ้เขาทำทางลงไว้นิดหน่อย ไม่แน่ใจว่า ได้เห็นได้เห็นได้เห็นปูครับปูปู ปูปูสแหมใช่ไหม นั่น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  โอ้วิ่งเยอะมาก <laughs> นะทำไมเห็นเยอะมากเห็นตอนเขาเคลื่อนไหวครับเพราะก็ตัวดำๆ นี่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  ตัวเล็กๆตัวเล็กๆปูสแหมหรือเปล่า เนี่ยฮะพอเขาเคลื่อนไหวจะเห็น มองทั่วไปถ้าเขาไม่เดินมองไม่เห็นนะปูเนี่ย เราจะเรียกว่าอุโมงค์ต้น โกงกางได้ไหม วันก่อนที่เขาจัดงานแสงสีใช่ เขาเอาสายไฟพวกสายไฟระยะมา มาแฝงนะมันสวย มันเป็นเหมือนกับ คนมาถ่ายรูปสวยนะฮะ ตอนนี้เวลาระบาดสามนิดแสงดีอยู่ครับ อย่ามาติดมืดนะฮะเพราะว่า ผมว่ามีเรื่องของยุงแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่มีครับบ่ายสาม อากาศมันยังสว่าง แต่ถ้ามาติดมืดเนี่ยยุงแน่นอน ทางเดินทำดีครับรั้วสเตนเลส ห้ามนั่งบนรั้วสเตนเลสนะครับแล้วก็ เดินไปทะลุตรงฝั่งโน้น อุโมงค์เป็นอุโมงค์จริงครับดูเป็นอุโมงค์ยังไงก็เป็นอุโมงค์ นี่ ยาวๆมาเลย อุโมงค์ต้นป่าโกงกางครับ นะฮะตรงสะพานหิน ลานจัดงานอยู่ข้างหน้านี่เอง นี่มองเห็นลานจอดรถเลยฮะ มีงานหรือเปล่าช่วงนี้ มีฝั่งข้างนอกแล้วปื๊ด นี่ จริงครับมันมีปูเห็นไหม เป็นโซนป่าโกงกางแล้วก็มีปูมีปูเยอะจริงครับตอนนี้ตัวเล็กๆเยอะมากที่เมื่อกี้ถ่ายดูถ้าไล่ถ่ายนะมองตอนแรกผมมองไม่เห็นหรอกแล้วก็พอนั่นแล้วก็จะเห็นไม่ปูเยอะมีงานครับผม มีงานจริงด้วยครับแต่ยังไม่ถึงเวลาเลยมีการมีงานมีงานไม่รู้งานอะไรครับสะพานหิน ไม่ไปอะงานไม่ไปอะ เนี่ยจะมาเจอถ้าตรงนี้ป้อมตำรวจสะพานหินนะหน่วยบริการป้อมตำรวจสะพานหินตรงนี้ปั๊บคุณจะมีทางเข้าแรกอยู่ โอเคผมเดินไปทางนี้เดินกลับไปที่รถครับผม นี่ผมเดินมาไกลนะครับเดี๋ยวผมเดินอีก เดินอีกฝั่งนึง เมื่อก่อนคนเดินฝั่งนี้กันเยอะ ตรงนี้เขายังไม่เปิด นี่ก็เปิดมาเป็นปีๆแล้วฮะพอเปิดปุ๊บคนเดินข้างใน เหมือนกับเขาเดินมาออกกำลังกายนะเห็นไหมเมื่อกี้เจอกันหลายนะคุณตาคุณยาย เดินให้ได้ระยะแล้วเดินเสร็จเขาก็วนกลับทางที่ผมเดินนี่แหละ เนี่ยวนกลับไปกันเป็นครอบครัวซื้อของกินมานะครับ แล้วก็อะไรนะฮะ เสื่อ หอบเสื่อหอบสาดปูแล้วก็นั่งชิล เมื่อก่อนตอนลูกสาวเล็กๆผมก็อย่างนั้นเหมือนกัน อันนี้ลูกสาวโต <laughs> นึกถึงนึกถึง เมื่อก่อนผมก็มาเว้นเว้นอยู่บ่อยนะครับสะพานหินเนี่ย แต่ต้นสนเมื่อก่อนเนี่ยคือต้นเล็กนะครับ รถไถยังอยู่ที่เดิม เมื่อก่อนนะพูดง่ายต้นสนนะต้นเล็กกว่ารถไถ <laughs> ความสูงอะเพราะเขาเพิ่งปลูก โหเลย สามสี่ห้าปีได้ไหมเนี่ย ประมาณนั้นนะ มันโตไวมากนะครับต้นสนสูงขึ้นไปแบบท่วมหัวไปเลย ตอนนั้นยังแค่สองสามเมตรเหนื่อยไหมปวดขากันเลยทีเดียว เดี๋ยวดูก่อนว่า เผื่อเวลาจากนี้ไปโน้ตไกลอยู่นะครับ หลายกิโลอยู่ สิบเก้ากิโลครับ เกือบยี่สิบกิโล สี่สิบห้า นาที สิบห้านาทีตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง เอาตีว่าบ่ายสี่เลยกลมๆบ่ายสี่ ห้าทันนะ ทันทันห้าโมงเย็นถ้าถึงที่เดินขึ้นอีกครึ่งชั่วโมง ห้าโมงครึ่งกำลังสวยเห็นพระอาทิตย์ <laughs> คาดการณ์ เดี๋ยวไปอัปเดตอีกทีครับไผ่ดำผมไม่แน่ใจว่าเขา เขาอยู่เลยจากไอ เขาอยู่หรอ เขาอยู่หาดในหาดนะไผ่ดำอยู่หาดในหาดนะครับ อยู่กองหาดในหาดแต่ขึ้นเขาไปอีกควากหนึ่งนะครับ ไปหาดในหาดถึงจะขึ้นผาอินดำได้ ต้องวิ่งผ่านแหลมพรหมเทพไป โอเค เดี๋ยวไปกัน